ภาพลายบางเทื่อก็คือเกิดจากไฟไปเลี้ยงในส่วนนั้นอาจจะบ่พอ
สวัสดีครับผม บ่าวเซียง Channel สวัสดีครับผม
อืม
มื้อนี้จะมาแบ่งปันอาการของ PC เนาะคอมเล่นไปเล่นมาเกิดหน้าจอลายครับผม มาเบิ่งกันครับ ว่าเกิดจากอิหยัง จากช่างเพิ่นสิแนะนำนะครับมื้อนี้
โอ้ว่าง่ายว่าอาจารย์ผมนะครับเนี่ย
อ้ายชายคนรู้จักกันนี่แหละครับอ้ายฮักอ้ายแพง
แน่นอนอาจารย์นะ
เพิ่นจะมาบอกอาการเนาะว่าเป็นจั่งใดไปรับชม
มาศึกษาครับมาศึกษา
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนำนำกันเบิ่งติล่ะ
กันเลยครับผม
อืม
ขี้ฝุ่น
ป๊าดโถ
อืมอ้ายว่ากลิ่นมันออกจากนี่แหละ
ครับ
แม่นอีหลีดมเบิ่งติล่ะ
แม่นแม่นครับ
อืมดมเบิ่งดมเบิ่ง
แม่นอีหลีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อนแรงบ่
เดี๋ยว ฮะ
ร้อนแรงบ่
เดี๋ยวอ้ายสิเอามาแกะเบิ่งก่อนว่าทางใต้มันมีหยังบ่อืม
แกะเบิ่งก็ได้ครับ บ่ซั้นก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้
ฮะ
เปลี่ยนใหม่ก็ได้
เปลี่ยนเลยบ่
เปลี่ยนเลย
แต่ว่าอายุมันก็สมควรเนาะ
แม่นแม่นครับ
เปลี่ยนก็จัดไปเนาะ
จัดไปจัดไปเปลี่ยนโลด
อืมอ้ายก็ว่ากลิ่นมันมาจากไสมาจากไส
ซิงค์มันร้อนบ่จักครับซิงค์ระบายความร้อนมันร้อนแรงแม่น
ครับฮ้อน ฮ้อนอยู่ครับฮ้อนอยู่
คือว่ากลิ่นมาแต่ไส
มาจาก capacitor นี่แหละ
ครับ
อืมอาการเออมื้อนี้มาในมื้อนี้มาในอากาศลายเปิดเปิดบางเทื่อกับภาพลายอืม
ครับ
ภาพลายบางเทื่อก็คือเกิดจากไฟไปเลี้ยงในส่วนนั้นอาจจะบ่พออืมถ้าเป็นคอม
จาก power supply แม่นบ่ครับเนี่ย
พี ซี แม่นครับตัวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวแนะนำก่อนก็คือมันเป็นตัวจ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์ครับเป็นอุปกรณ์หลักอืมถ้าแม่น
ครับ อืมอุปกรณ์หลักบ่มีก็บ่ได้
รถยนต์เราก็คือแบตเตอรี่แหละ
แม่นครับ
ตัวนี้ไฟบ้านเราครับเสียบจุ๊บเข้าดากนี่
สตาร์ตบ่ติด เสียบเข้าไป ครับ
หลังจากนั้นไฟสองร้อยยี่สิบก็จะเข้ามาในวงจรแล้วก็จะมาผ่านพวก ไอ ซี ต่างๆแปลงไฟออกมาเอาไปเลี้ยงคอมพิวเตอร์
ครับ
ถ้าสักมื้อหนึ่งปุ๊บ ไอ ซี อ่า capacitor พวกนี้ capacitor คือแท่งน้ำเปรียบเทียบก็คือแท่งน้ำ
แม่นอ่าแม่น
เอาไปเก็บน้ำ
หัวใจหลักเลย
บัดนี้ เออมันก็จะจ่ายจ่ายไฟออกมาก็คือจะผ่านการกรองความถี่ออกมา
ครับ
ถ้าสมมุติว่าบางมื้อมันมีปัญหานี่คือจั่งนี้บวมไหม <laughs> บวม
อ่าบวมบวมครับบวม
เออแล้วก็พอเรียบร้อยแล้วก็แท่งน้ำมันเกิดรั่ว
ครับ
อืมมันกระจายไฟบ่ดีสั่นเรามาเปลี่ยนก็เลยว่า
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนเลยดีกว่าเดี๋ยวก็สิมีปัญหาอีกเปลี่ยนก็คือจบเลย
เปลี่ยนเลยดีกว่าว่าซั่น อืม
สองสองร้อยยี่สิบบ่ครับวัตต์
เนอะ
วัตต์มันเท่าใด
วัดตัวนี้น่าจะห้าร้อย
ห้าร้อยวัตต์อ่านี่ครับนี่
สี่ร้อยห้าสิบครับตัวนี้เพียงพออยู่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่การ์ดจงการ์ดจอตัวใหญ่ครับมีปลั๊กมาด้วยนะครับอืม
ของดีเทค แถมปากน้ำดีแท้
ครับ
ธรรมดาซื้อเพิ่มหนาๆใหญ่ๆก็ห้าสิบอยู่ได้เนาะ
แม่นครับผมแปดสิบบาทร้อยหนึ่งอยู่
นี่นะครับหัวใจหลักครับผม มีปัญหาปัญหาก็คือว่าเปิดมาหน้าจอลายครับ
ครับหน้าจอลาย
ครับ แต่ว่าพวกฮาร์ดดิสก์พวกอิหยังบ่เกี่ยว
บ่ครับ ที่เคยซ่อมอีกเทื่อนึงก็อย่างหนึ่งก็คือแรมครับ บางเครื่อง
อืม
อันนี้อาจบ่ได้เสียอย่างเดียวคือแรมเนี่ยนะตัวนี้เป็นแผงตัวนี้ครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ แรม
บางเทื่อเราอาจเอาถอดออกมาทำความสะอาดก่อน ถ้าทำความสะอาดบ่หายก็คือ
บ่หายก็คือเปลี่ยนใหม่
อ่าเปลี่ยนใหม่ครับแรมมีปัญหาแล้วก็นี่ครับนี่
อืม
หัวใจสำคัญก็คือ
ตัวใดครับ
capacitor คือกัน
อืม
รอบๆ ซี พี ยู
ครับ
รอบๆเลยครับ
กระปารอบโดยรอบเลยครับอันน้อยๆคอรอแคแลนี่แหละ
อ่าโดยโดยรอบเลย คันแม่นตกคอลอแคแลกลมๆนี่มีปัญหาก็เฮ็ดให้ภาพลายคือกัน
ครับ
ครับ
เราก็แก้ด้วยการเปลี่ยนค่าปลาใหม่หรือเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ครับ
ครับผมก็ถ้าเราสามารถหาซื้ออะไรได้
เราก็
เราก็เปลี่ยน
ค่าปลาใหม่
แม่น
อันบ่
ส่วนส่วนค่าของมันเราเบิ่งนี่ครับด้านหลังมันจะมีเขียนอยู่
อืม เขาจะเขียนค่าบอก
อย่างอย่างตัวนี้ห้าร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
ห้าร้อยหกสิบก็คือห้าร้อยหกสิบไมโคร
ครับ
โวลต์ก็หกจุดสามโวลต์นี่ครับตัวน้อยนิดนึงนี่แต่ว่าคันซูมได้ก็ก็ก็จะเห็นตัวเลขพวกนี้
ครับ อืมครับ
เวลาเราไปซื้อมันก็พวกนี้ก็ตัวบ่แพงตัวละยี่สิบกว่าบาท
ครับอ๋อ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าตัวถังแบบ solid state
อ๋อ ครับ
อ่าโอเค
ดีครับ ดี โอเค ปัญหาบ่ได้เกิดจากฮาร์ดดิสก์คือว่าหน้าจอลายของเรานี่เกิดจาก
โบครับ อืม
power supply เนาะ
ครับผมจ่ายไฟบ่พอ
อันนี้มันมีกลิ่นจ่ายไฟบ่พอ
ครับผม อาการพวกนี้ส่วนมากก็จะจะเป็นหลังจากที่ว่ามันมันมันร้อน มันเกิดความร้อน
ครับ อ๋อ มันเกิดความร้อน
หรือภาษาช่างอาจจะอาจจะบอกว่าซี่มันแห้ง
ครับ
ซี่มันแห้ง
แม่นแม่นแม่นสีมันแห้งครับ
อืม ครับ
ฝากครับผม ยังไงก็ฝากอาการ
อืม
พี่น้องเฮาอ่า เพื่อนๆพี่ๆที่มีอาการคอม คอมหน้าจอลายนะครับผม
แม่นแม่น แม่นแชร์กันเนาะ
อ่า แชร์แชร์กัน
เออ
แชร์แบ่งปันความรู้กันครับ
แบ่งปันความรู้กัน
ก่อนเฮาสิเอาไปซ่อม
เออ
ก่อนเฮาสิไปลง
ครับ
Windows
เออ
ก่อนเฮาสิไปแก้ไขเฮาก็มาเบิ่งอ่ะก็เว้าง่ายๆก็ไปหาช่างกันแหละครับผม <laughs> บ่แล้วช่างคือเก่าดอก <laughs>
แต่ว่าก่อนจะไปหาช่างเนาะ
เฮาก็พอได้รู้อาการมันว่ามันเป็นจั่งใด
เออ แม่น
บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ว่าอันนี้นำเฮาเดะ เพิ่นก็อยากเปลี่ยนให้เฮาใหม่เลยหั้นนะ
อันนี้เขาก็ใส่สายลงไป เก่าประกอบครับ
ประกอบกับคือเก่าครับผม
ครับสายยี่สิบสี่พิน ตัวนี้ทิศทางการหันก็มันจะมีเดือยล็อกนะ
อืม ครับ
เขาก็ใส่ให้ตรงเดือยล็อก
อืม
ก็คือซ็อกเก็ตพวกนี้ถ้าบ่แม่นทิศทางของมันมันจะเสียบบ่เข้า
มันเสียบบ่เข้า
อืมคันเสียบบ่เข้าคืออย่าอย่าไปฝืนนะครับพี่น้อง
อย่าฝืนครับ เดี๋ยวขาเขาสิหักครับ
เออ ขาขามันจะหักคืออย่างตัวนี้มันก็จะมีเดือยล็อกนะ
แม่นครับ แม่น ขาเขาสิหัก
เออมีเดือยล็อก
ขาในบอร์ดหักก็
อืม
ดึงขึ้นมาบ่ได้ก็มีแต่เปลี่ยนบอร์ดใหม่ครับ
อืม
ผมเคยเฮ็ดอยู่เดะ ประกอบ
เออ
เฮ็ดไอ้ขา ซี พี ยู หักก็ได้ซื้อ ซี พี ยู ใหม่ เสียบลงไปเสียบบ่ถูกหม้องมัน
เออ
เสียบสลับข้างกัน ซ็อกเก็ตเจ็ดเจ็ดห้าบ่
โอ้
เจ็ดเจ็ดห้า ขาหักอันหนึ่ง
ดูเป็นดูอยู่ตัว
ครับ
เออ
ว่าแม่นว่างถึกแล้วนะ แต่ว่ายกขึ้นมาขาพับแผบขึ้น เอาเนี่ยมาขีบออกหักเป็ด ออกโหลด โอ้ยตายเนี่ยนี่ว่าตายว่ะ
เพิ่มเพิ่มงานจำมาดิ
อ่ะ เนี่ยครับ นี่ครับฝากครับจะไหนก็ฝากครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ
เดี๋ยวมือมาเล่นน้ำอายก็ได้คันอยากถ่ายคลิปงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์หยัง
ครับ
ก็ คันอยาก